ให้จำเอาไว้นะวิธีการเหล่านี้ผมก็ไม่ได้สอนละเอียดลอออย่างนี้วันนี้สอนวิธีการให้รู้นี่แหละการตั้งหลักฐานของจิตเราเคยตั้งมาอย่างนี้เห็นผลอย่างนี้ประจักษ์ตัวเอง ผู้กำหนดคำบริกรรมภาวนา ที่ยังไม่ได้หลักได้เกณฑ์เป็นสมาธิเลยก็ให้ถือคำบริกรรมภาวนานั้นเป็น หลักเกณฑ์ด้วยสติตั้งติดแนบอยู่กับคำบริกรรม กับความรู้นั้น นี่เรียกว่าผู้มีความเพียรไม่ปล่อยปะละเลยไปไหนเลย นี่เรียกว่าความเพียร ขอให้ท่านทั้งหลายจำเอาไว้ผมได้ดำเนินมาอย่างนี้ เมื่อเสาะแสวงหาจุด อันตายตัวยังไม่ได้ก็เสาะพยายามเสาะที่ว่าจิตเจริญแล้วเสื่อมเจริญแล้วเสื่อมเพราะไม่รู้จักวิธีรักษา เบื้องต้นจิตก็เป็นสมาธิแน่นหนามั่นคงประหนึ่งว่าภูเขาทั้งลูก แน่นหนามั่นคงมากแต่ก็เพราะไม่รู้จักวิธีรักษา ปล่อยใจ เวลามาประกอบความภาคเพียรมันก็เสื่อมเสื่อม เมื่อเสื่อมไปแล้ว ดึงกลับคืนไม่ได้ พลิกกลับคืนไม่ได้นี่แหละการเสาะแสวงหาหลักยึด ที่จะเป็นของตายตัวให้ได้ดำเนินอย่างแนบสนิทมันหาไม่ได้ <coughs> คิดไปย่นไปย่นมาจึงมาระลึกถึงเรื่อง ความขาดสติเพราะไม่มีคำบริกรรมกำกับใจ จึงต้องได้ปักจิตใหม่ เอาแต่นี้ต่อไปเราจะ ให้อยู่กับคำบริกรรมอย่างเดียวจิตจะเสื่อมก็ตามเจริญก็ตาม เราจะไม่สนใจกับสิ่งเหล่านั้นเลยคำว่าเสื่อมว่าเจริญเราก็เคยเห็นเคยรู้ มาแล้วห้ามเท่าไหร่ก็ไม่อยู่ เสื่อมไปต่อหน้าต่อตาบัดนี้จะห้ามด้วยพุทโธ แต่ไม่ได้ กีดกันความเสื่อมความเจริญอยากเสื่อมก็ให้เสื่อมไป อยากเจริญก็แล้วแต่จะเจริญแต่คำบริกรรมนี้ เกาะ ติดไม่มีละเลย นี่แหละตั้งอย่างตั้งจิตตั้งอย่างนี้ ตั้งแต่ขณะ ตัดสินใจลงอย่างนี้แล้วคำว่าพุทโธกับจิตไม่ห่างจากกันเลย ตื่นนอนขึ้นมาพุทโธติดแนบจนกระทั่งหลับ ไม่ยอมให้คิดไปไหนเลยอ้าวมันจะเสื่อมไปไหนก็ให้เสื่อม จะเจริญก็ให้รู้ในหัวใจของเรานี้จะเสื่อมก็ให้รู้ เพราะมันเคยเสื่อมเคยเจริญมาเสียจนอิจนาละอาใจ บัดนี้จะไม่เอา ความเสื่อมความเจริญมาเป็นอารมณ์ นอกจากคำว่าพุทโธคำเดียวเท่านั้น เอาเสื่อมให้เสื่อมกับพุทโธเจริญให้เจริญกับพุทโธ เอาเท่านี้เท่านั้น จากนั้นก็จับติด บังคับจิตไม่ให้นอกเหนือไปจากคำว่าพุทโธ บริกรรมอยู่ตลอด ไม่ว่าจะเคลื่อนไหวไปมาที่ไหนคำว่าพุทโธกับสตินี้ติดแนบติดแนบกันเอาจริงเอาจังเพราะเราเป็นนิสัยอย่างนี้มาด้วย จริงทุกอย่างไม่มีคำว่าหล่อแหละ เมื่อคำบริกรรมกับพุทโธติดแนบกันไปติดแนบกันไปทุกวันทุกวัน จิตก็ค่อยสงบตัวเข้ามาให้เห็นชัด เห็นชัด คำบริกรรม นี้ไม่ยอมปล่อย ตลอดเวลาจนกระทั่งได้เห็นชัดเจนว่า คำบริกรรมนี้เมื่อจิตเข้าสงบเต็มที่ของมันละเอียดเต็มที่แล้วคำบริกรรมไม่มี ก็เกิดความสงสัยขึ้นมาอีกว่า ทำไมที่นี่ความบริกรรมไม่มีจะเกาะอะไรยึดอะไร แต่ก่อนแล้วยึดคำบริกรรมคือพุทโธพุทโธ ติดกับ สติอยู่ตลอดเวลา แล้วบัดนี้คำบริกรรมนี้หายกำหนดยังไงให้ปรากฏเป็นคำบริกรรมขึ้นมาก็ไม่มี หมดต่อหน้าต่อตาเห็นชัดๆแต่ความรู้ละเอียดสุขุมมากทีเดียวตอนนั้น มีแต่ความรู้นึกพุทโธก็ไม่ออกไม่ปรากฏ เหลือแต่ความรู้ล้วนๆนี่ทราบได้ชัดว่าถึงเวลาจิตที่ละเอียดจริงๆแล้วนักนึกคำบริกรรมไม่ออกนะไม่มี เอาไม่มีก็ตามเราจะอยู่กับ ความรู้อันนี้สติ ตั้งกับคำบริกรรมเมื่อคำบริกรรมสิ้นไปแล้วไม่มีเหลือแล้วจะตั้งอยู่กับ ความรู้อันนี้ ไปไหนเจริญหรือเสื่อมให้รู้ จะไม่ปล่อยจะเอาความรู้อันนี้แทนคำบริกรรมสติจับอยู่นั่น พอถึงกาลเวลาที่มันจะคลี่คลายตัวเองมันหักมี พอถึงเวลาคลี่คลายก็ค่อยคลี่คลายออกมาพอนึกคำบริกรรมได้ก็เอาคำบริกรรม ติดเข้าไปเลยเป็นอย่างนี้ประจำ แล้วพอถึงวาระที่มันละเอียดเข้าไปอีกมันก็เป็นอีก ทีนี้ต่อมาก็ค่อยทราบเรื่อง ถึงเวลาจิตที่ ละเอียดเต็มที่แล้วนึกคำบริกรรมไม่ปรากฏให้อยู่กับความรู้นั้นดังที่เคยปฏิบัติมาอ้าวเป็นไหนเป็นกัน <coughs> พอคลี่คลายออกมาก็พิจารณาก็คำบริกรรมเข้าไปอีก อันนี้จุดเบื้องต้นที่เราตั้งรากตั้งฐานได้จิตเจริญขึ้นแล้วไม่เสื่อมอีก อ๋อ จิตไม่เสื่อมค่อยสงบเย็นเข้าไปเย็นเข้าไปค่อยแน่นหนามั่นคงขึ้นเป็นลำดับลำดับ ที่นี่พอเจริญขึ้น ถึงขั้นที่เคยเสื่อม สองสามวันเจริญขึ้นแล้วเสื่อมสองสามวันเจริญขึ้นอยู่นั้นอยู่ได้เพียงสามวัน เสื่อมต่อหน้าต่อตาต่อหน้าต่อตาบังคับยังไงก็ไม่อยู่ทีนี้พอถึงขั้นนี้แล้ว แทนที่จะเสื่อมลงไปอีก เราก็ปล่อยความเสียดายทั้งหมดนี่เราเคยเห็นมาแล้ว เรื่องความเสื่อมนี่ถึงสามวันเสื่อมไปเสื่อมไปคราวนี้เอาจะเสื่อมไปไหนก็เสื่อม เราไม่สนใจกับความเสื่อมความเจริญอะไรเลย แต่คำบริกรรมพุทโธนี่เราจะไม่ปล่อย เสื่อมก็เสื่อมไปเราเคยเสื่อมมาพอแล้วจนอกจะแตกเพราะความเสื่อมจิตเป็นทุกข์มากที่สุด คราวนี้เราจะไม่อะไรเสียดายกับความเสื่อมความเจริญนอกไปจากคำบริกรรมที่ติดแนบอยู่กับสติกับความรู้นี้เท่านั้น ไม่สนใจ เอาขึ้นถึงนี้แล้วจะลงหรือไม่ลง พุทโธไม่ถอยไม่ถอยไม่ถอยสุดท้ายถึงขั้น ที่จะเจริญขึ้นไปสองสามวันแล้วเสื่อมนั้นไม่เสื่อม ทีนี้ค่อยค่อย ค่อยตั้งตัวได้ตั้งตัวได้เป็นลำดับลำดา เราก็ไม่เป็นอารมณ์กับมัน มันจะเสื่อมไปไหนเจริญไปไหนแล้วทอดอะไรตายอยากหมดแล้ว นี่หนักเข้าหนักเข้าจิตก็ค่อยแน่นหนามั่นคงขึ้นมาขึ้นมา จึงแน่ใจได้ว่าอ๋อจิตเล่าที่จะเสื่อมที่เจริญนั้นเพราะเราขาดสติ ไม่มีคำบริกรรมกำกับเพียงแต่กำหนดเอาเฉยๆมัน เผลอไปที่ไหนก็ได้ ด้วยเหตุนี้เองจิตจึงเสื่อมบัดนี้ไม่เสื่อม เพราะคำบริกรรมกับสติติดแนบตลอดเวลายึดอันนี้เป็นหลัก จากนั้นก็ก้าวเข้าสู่สมาธิอันแน่นหนามั่นคงได้ เอาคำบริกรรมไม่ถอย จนกระทั่งความ แน่นหนามั่นคงของจิตนี้เป็นจุดตั้งแห่ง สติได้เรียบร้อยแล้วสติก็จับอยู่กับจุดแห่งผู้รู้นั่นเลยทีนี้คำบริกรรมก็ ขาดปล่อยกันไปเอง ปล่อยโดยโดยความประจักษ์ตัวเองควรแก่ การกำหนดกับผู้รู้นี้ด้วยสติแล้วก็กำหนดนั่นที่นี่ไม่เสื่อมตลอดไปนี่ นี่แหละการตั้งหลักฐานของจิต เราเคยตั้งมาอย่างนี้เห็นผลอย่างนี้ประจักษ์ตัวเอง จากนั้นก็ไม่เสื่อม ตั้งเป็นสมาธิจิตแนบแน่นเหมือนภูเขาทั้งลูก เพราะความมั่นคงของจิตในขั้นสมาธินี้เต็มภูมิ ก็รู้ว่าสมาธินี้เต็มภูมิ เฮียการตั้งจิตในเบื้องต้น ให้พากันตั้งอย่างนี้ อย่าทำละเลาะแหละแหละโลเลโลกเลกหาหลักหาเกณฑ์ไม่ได้ถ้าปฏิบัติเราปฏิบัติจนกระทั่งวันตายจะไม่ผลประโยชน์อะไรเลยถ้าไม่มีหลักยึด นี่หลักยึดได้สอนให้รู้แล้วทุกอย่างเราดำเนินมาแล้วได้หลักมาแล้วอย่างนี้ ยังขอให้ยึดหลักนี้เป็นสำคัญมากทีเดียว อย่ากำหนดเอาความรู้เฉยๆแบบ โลเลโลกเลขไม่เกิดประโยชน์อะไรนะภาวนาไปเท่าไหร่ก็ไม่ได้หลักได้เกณฑ์ สุดท้ายก็ยินหนาละอาใจและปล่อยวางงานนี้ไปเสียเอางานของกิเลสเข้ามาแทนที่ทีนี้มีแต่เรื่องของกิเลสทั้งมวลเต็มหัวใจ ไม่มีอะไรเหลือแล้วจอจิตเข้าสติเข้ามาหาจิตจ่อไม่ได้ความฟุ้งซ่านวุ่นวายกับกิจการงานต่างๆกับโลกกับสงสารมันดึงออกไปดึงไปทีนี้จิตก็ เพ่นไปตามมันเสียนี่แหละนักภาวนาล้มเหลวล้มเหลวเพราะเหตุนี้เองพากันจำเอาไว้นะ เพราะจ่อจิตเข้ามาไม่ได้กองไฟของกิเลสมันแสดงเผาทันทีมันไม่ยอมให้ จ่อสติเข้ามานี่ได้แล้วมันเดินลากดึงออกไปหาอารมณ์ภายนอกเพลินเป็นบ้าไปเลยนั่น นี่แหละนักภาวนาล้มเหลวท่านทั้งหลายจำเอาไว้นะ มันร้อนขนาดไหนฟาดมาลงที่นั่นนั่นละกองไฟอยู่นั่นกิเลสอยู่ที่นั่น มันผลิตไฟ คือกองทุกข์ขึ้นมาเผาเรามันเผาขึ้นจากกิเลสตัวมันผลิตขึ้นมาหนุนขึ้นมานั่นแหละสติจ่อลงไป ให้มันรู้อยู่กับตรงนั้นเอามันจะเป็นไฟทั้งกองอยู่ในจิตตรงนี้ให้สติรับคำบริกรรมนั่นจ่อกันตรงนั้นเผากันตรงนั้นต่อไปอันนี้ก็จางไปเองนั่น จางไปเองเพราะไม่ยอมให้คิดออกไปหาอาหารของกิเลสภายนอกมาเป็นไฟเผาเรา จิตก็แน่นขึ้นมาอีกให้จำเอาไว้นะวิธีการเหล่านี้ผมก็ไม่ได้สอนละเอียดลอออย่างนี้วันนี้สอนวิธีการให้รู้ผู้มาปฏิบัติจะได้หลักได้เกณฑ์คำบริกรรมอย่าปล่อยนะ ปล่อยไม่ได้ฟัดกันในเต็มเหนียวเลยนะ ยืนเดินนั่งนอนอย่าไปสนใจยิ่งกว่าสติกับ จิตกับคำบริกรรมให้ติดแนบกันเมื่อถึงขั้นที่จะ ถึงจิตขั้นถึงขั้นที่จิตสงบเด่นดวงแล้วคำบริกรรมก็ค่อยจางไปเองถือความเด่นดวงของความรู้นั้นเป็นที่จุดที่ตั้งของสติจับอยู่ตรงนั้นเรื่อยๆเลยนั่น ทีนี้ได้หลักเข้าไปเรื่อยๆแล้ว ความสงบนั้นก็จะแน่นเข้าไปเรื่อยเพราะสติจ่อตลอดแทนคำบริกรรม และแน่แน่นหนามั่นคง จากนั้นให้พิจารณาทางด้านปัญญา เมื่อจิตสงบแล้วจิตย่อมอิ่มตัว ไม่อยากคิดถึงทางรูปทางเสียงทางกลิ่นทางรสซึ่งเคยวุ่นวายก่อกวนเรามาเป็นนานนานแล้ว พอมีสมถะธรรมคือความสงบเป็นอาหารเครื่องหล่อเลี้ยงจิตใจใจก็ได้ดื่มความสงบนี้แล้วไม่คิดวุ่นวายกับอารมณ์ภายนอกเรียกว่าอิ่มอารมณ์ ทีนี้พาพิจารณาทางด้านปัญญา ปัญญาพิจารณาแยกธาตุแยกขันธ์แยกสกลกายทุกสัตว์ทุกส่วนตั้งแต่ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูก พิจารณา ไปหมด ในส่วนพางร่างกายของเราจะเป็นร่างกายภายนอกภายในได้ทั้งนั้นขอให้เป็น สติจับตลอดเวลาก็แล้วกัน กายนอกคือกายของเขาก็ดีกายในคือกายของเราก็ดีพิจารณาได้ทางนั้นทางแยกทางด้านปัญญา พิจารณาอสุภะอสุภังอสุขังอนิจจังอนัตตา ถ้าเราพิจารณาร่างกายของเรายังไม่ได้ชัดเอาเอาข้างนอกมา กำหนดพินิจพิจารณาเอาอันไหนมันสดสวยงดงามพิจารณาหาความสวยงามมันอยู่ตรงไหนนี่การพิจารณาทางด้านปัญญา แยกธาตุแยกขันธ์คลี่คลายออก ถลกหนังออกคลี่คลายออกเอาหนังออกแล้วเป็นยังไงมนุษย์เรา เรียกว่าหญิงว่าชายเรียกว่าเขาว่าเรา ว่าความสวยความงามอยู่ที่ตรงไหนไม่มี มีแต่หนังห่อกระดูกอยู่เท่านั้นแหละมันหลอกลวงโลก